มาแล้วนะครับมาแล้วเออ หลังจากงานศพเนี่ยมาแล้วนะครับงานนี้นะครับ รุ่งเรืองไปด้วยดีเลยนะครับท่านลุงรถหอมหลายนะครับเป็นเจ้าภาพมาแล้วจัดโต๊ะให้เรียบร้อยเอ
สำหรับ ช่วงนี้นะครับหลังจากที่ ได้ติดตั้ง เครื่องเสียงเสร็จตั้งแต่ช่วงหัวค่ำครับ
อ ผู้ใหญ่เผยมาก็ห้าโมงยังมาจัดโต๊ะให้บัดลงให้ยกมาจัดโต๊ะให้เลยเนาะ
ช่วงนี้ก็ แขกที่มาร่วมงานนะครับ ก็เริ่มทยอย มานะครับแล้วก็รับประทานอาหารนะครับ
โอ้ ขนาดเนาะเดี๋ยวเนาะเอา
ช่วงนี้ก็เป็นทางท่านผู้นำของชุมชนครับ
อ่า ท่านเสียหมีนะครับเสียหมีมาแล้วเสียหมีมาแล้วบ้านห้อมนะครับมาแล้วเออ
ท่านผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้กล่าวต้อนรับแขกครับ มาฟังน้ำเสียงของ
เสียมีมาแล้วเสียมีท่านผู้ใหญ่เสนอผู้ใหญ่มาแล้วโอ้หลายคนเนาะเมื่อมันห้อมมาแล้วนะครับพี่น้องเดียวกันนะครับนามสกุลหอมหลาย
บี เอ็มสามร้อยนะครับ เป็น สิบสอง นิ้วของ P-Audio นะครับ ใช้ตอนนี้เป็นหกคูณสิบสองนะครับก็คือกลางแหลม
เออ นามสกุลหอมหลายมาแล้วนะครับหลายคนเออ
หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ
เอาจัดการนะครับจัดการจัดการโอ้แขกเรือที่มาจากมาจากบ้านไหนเนาะบ้านนี้เนาะ
เบสเป็น สิบแปดนิ้วนะครับ มาฟังน้ำเสียงนะครับ
เออ โอ้ขับขนาดไปเนาะ
ของ กลางหกใบเบสสิบสองใบนะครับ
อะไร คิดสงสัยไทยไม่จะทางบ้านนี้ เอามันมาแขกเพื่อนที่มาจากอันสกลนครบ่เนี่ย
วันนี้ครับลง ลงตอนแรกว่าจะลงแปดคูณสิบสองแต่ว่า
โอ้เชิญนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ เจ้าภาพไม่อาจจะมาต้อนรับได้นะครับก็อาศัยญาติพี่น้องนะครับญาติพี่น้องนะครับเสียงเพลงนะครับยุติไว้ก่อนนะครับยุติไว้ก่อนเออ
ดูพื้นที่แล้วมันมันเป็น ในถนนนะครับ มันคงไม่ได้ใช้เสียง มาก มากมายเท่าไหร่เพราะว่า เราจะเน้นเป็นการเปิดเพลงมากกว่า
เอาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยซะก่อนนะครับจะค่อยเปิดเพลงเนาะเพลงไม่สำคัญหรอกเออ
หก หกใบก็น่าจะเหลือๆครับก็ลองทดสอบดูแล้วก็ สบายมากเลยครับ
เออ
ตอนนี้ก็เป็นงาน
ทีมงานนะครับทีมงาน
พิธีการก็คือทาง
เออทีมงาน
ที่เกริ่นไว้ว่าทางเจ้าภาพ
เอาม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 านะครับขอบคุณท่านอดีตรองนี้นะครับรองนี้ที่นำทีมงานมาในวันนี้นะครับมาในวันนี้เออ
ได้ให้ทางผู้นำชุมชนกล่าวต้อนรับแขก ที่มาร่วมงานครับ
โอ้ได้การได้การเนาะเอาคุณแม่นิตยาหอมหลายต้อนรับแขกหน่อยครับแม่นิตยาหอมหลายโอ้กระเป๋าไปอย่างนักมือเลยเนาะอืม อืม เออ เออขอบคุณท่านกำนันนะครับพงษ์ไสสุราชนะครับกำนันตำบลวัฒบาทนะครับเป็นนายตำบลนะครับมาเป็นนั่งประมุขประธานในวันนี้นะครับ เออมาแล้วท่านอัครพงษ์ไสสุระกำนันตำบลเมืองพระบาทนายอัครพงษ์ไสสุระ อ่า สับให้บ่ได้เด้เนี่ยเพื่อเป็นนายตำบลได้อ่า
วันนี้เราใช้ mix เป็น Soundcraft เอ็กซ์ แอล
เอาคุณแม่บ้านนะครับคุณแม่บ้านเออหน้าโศกใต้หน้าโศกเหนือ
เอ็กซ์ แอลเก้านะครับ ก็ จาก mix ก็มาที่
โอ้รายการในมือนี่เนาะ
อี คิว ค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะครับ
นะคงน้ำเมืองเป็นอย่างดีเลยมือนี่เนาะโอ
อีคิวใช้ดี บีเอ็กซ์ นะครับ ชุดเดิม้ๆเรานะครับคอร์สก็เป็นดี
การได้การได้การได้การ
บี เอ็กซ์ สามทางนะครับ
วันพรุ่งนี้นะครับหลังจากเสร็จจากภารกิจแล้วนะครับ
วันนี้เราเล่น สามทางนะครับ ต้องต้องขออภัยด้วยพอดีมืดไปนิดนึงนะครับ
นะครับ คุณพ่อลุงโลดหอมหลายนะครับจะเลี้ยงจะเลี้ยงกลุ่มแม่บ้านนะครับที่มาช่วยงานในวันนี้เนี่ยเต็มที่เลย
แหลมใช้เอ็น พีอี หน้าลายนะครับแปดร้อยวัตต์นะครับ กลาง
วันนี้นะครับวัวหนึ่งตัวหมูหนึ่งตัวนะครับ
ขับ ที่สี่โอห์มครับสาม channel นะครับเป็น
เออ
พี เอส หนึ่งพันสองร้อยเอ็น
เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ววันพรุ่งนี้นะครับ
พีอี พีเอสหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ที่
ผมประชาสัมพันธ์ไปก่อนว่าใครจะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ตีสี่ใส่ชุดอบุญมาเลย
สี่โอห์มนะครับ ท่านบน โปรโยลูเทคนะครับ สอดไส้ยัดไส้ใหม่นะครับ
พร้อมที่จะไปในวันพรุ่งนี้นะครับตีสี่นะครับ
ตัวนี้ใช้ หนึ่ง channel ครับ
ไปอำเภออำเภออย่างเนาะ
ที่ สี่โอห์มก็คือสองดอก
อำเภออย่างไร
เบสเซ็ตก็คือสอง สี่ หก ใช้
โคกศรีสุพรรณ
สาม channel channel ละสองดอกครับ sub bass เป็นเอเจสามพันวี
นะครับจะไปอำเภอโคกศรีสุพรรณ
แซด นะครับ ขับที่สองจุดหกหกนะครับ
เออผมประสานงานไปแล้วมีผมมีเสี่ยวอยู่โคกศรีสุพรรณว่าเขาจะเอาเจี๊ยบตุ่มไว้ท่า
ข้างละสามดอกครับ ก็สี่ channel ก็ สิบสองดอกพอดี
อ่า
ถึงจะไม่อ่
ประมาณครึ่ง
ได้น้ำเสียงที่หนักแน่นนะครับแต่ว่ารวมๆก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ
เออ วัวน้อยนะครับ อ่า
ถือว่าดังดังเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
อ่าวัวน้อยนะครับวัวน้อยแต่ไม่รู้จะน้อยแค่ไหนนะครับอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับวันพรุ่งนี้
ต้องขอด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี ค่อนข้างจะมืดตรงที่เราเราวางอุปกรณ์นะครับ
นะครับลูกไผ่นะครับทางอบตสุขนั้นนะครับลูกรถหอมหลายนั้นจะมี
ส่วนไมค์เป็น
มีลูกไผ่อยู่ที่
ชัว
อำเภอโคกศรีสุพรรณตีสี่นะครับใครที่มีเวลาก็วันพรุ่งนี้ใส่ชุดอาวุธมาเลย
ยู อาร์ สิบสองดี นะครับ ตอนนี้ก็ ท่านผู้นำชุมชนก็กล่าวต้อนรับแขกนะครับ
เออ อย่าว่าได้เมาเมามันเนี่ยไปอายเขาเลย ตรงนี้นะครับเดี๋ยว ท่านอบตสุขจะเลี้ยงนะครับจะเลี้ยงห้ามไปห้ามไปพี่น้องบ้านม่วงมาแล้วโอ้เพื่อนพี่น้องบ้านม่วงมาสหามาเนาะโอ้เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเออพระดาป้าพี่น้องบ้านม่วงมาเพียบเลยเพียบเลยมามามาพี่น้องบ้านม่วงมาเลยมาเลยมาเลยเออป้าโทเอามาไม่มีประโยชน์นะครับพี่น้องที่มาร่วมงานกับพวกเราเนี่ยครับ
อันนี้ก็จะเป็นแขก ในงานนะครับ
เออมาเลยนะครับมาเลย
ถือว่าอุณาฝาข้างครับมา
นะครับยืนอยู่ตรงนั้นผมบอกว่ายังหลายคนนะครับเข้ามาเลยนะครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มาร่วมด้วยช่วยกันช่วย กัน ผูกแขนเจ้าบ่าวนะครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ซึ่ง งานก็จะเป็น
เออ
งานผูกแขนเฉพาะเจ้าบ่าวนะครับวันนี้
เข้ามาเข้ามานะครับเข้ามาท่าน
พรุ่งนี้ก็จะแห่เจ้าบ่าวจาก
เออท่านลุงรถทองดาท่านนิตยานะครับต้อนรับตลอดนะครับท่านสนหน้าคอทองหลาย
นครพนมไปที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราก็รอ
เรียกเข้ามาเลยเรียกเข้ามาเลย
รอให้พิธีการทางการต้อนรับแขก
อย่าไปรู้ว่าเจ้าคณะเรียกเข้ามาเลยเรียกเข้ามาเลย
เสร็จสิ้นเดี๋ยวเรามาฟัง
เออ
น้ำเสียงแล้วก็ฟังเพลงนะครับจาก
อ่าโถ พักขนาดเนาะ
จาก
เออ
ทางทีมงานนะครับ
มามามาโอ้ท่านรองประธานชาวบ้านมาแล้วนั่งเจียนเถอะ ผมไม่ได้ไปเมื่อไหร่งาน ศพ ท่านเบิร์ดพระบาท แม่บอก ฮะ
พูดถึงพิธีกรผมนะครับไมค์แกก็เดินไปทั่วนะเสือไป แต่ต้องขอบคุณท่านมาก เนี่ยครับพิธีกร
นะครับเครื่องเสียงนะครับเป็นรับเสียงมาจากบ้านสำราญนะครับ ในนามของ
โหน่งออดิโอครับ โหน่งออดิโอ โหน่งออดิโอครับ
โนมาเรโอนะครับสนใจติดต่อเครื่องเสียงตัวนี้ได้ที่บ้านสำราญนะครับบ้านสำราญใต้นะครับบ้านสำราญใต้
เนี่ย
อ่าโอ้วันนี้นะครับคุณพ่อลุงโรจน์หอมหลายเนี่ยนะครับภูมิใจที่สุดเลยนะครับท่านนายกท่านรองนายกท่านประธานสภา
สนุกสนานกันไปนะครับผม
นะครับมาเพียบเลยนะครับมาเพียบเลย
ให้รับชมบรรยากาศที่เป็นกันเองนะครับ
อืม
เพราะว่าก็มีอาการ
เออ ผมอยากทักทายแขกที่ผู้เกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับเออ
ได้แอลกอฮอล์เข้าไปหน่อยก็ <laughs> ก็จะสนุกสนานกันครับ
เปิดเพลงนะก็ก็ไม่ไม่รู้ว่าใครมาบ้างนะครับคุณพ่อลุงโรจน์หอมหลายว่าต้องการใครมาบ้างงานท่านนะครับ
ไม่นะครับพอดีเราก็ไม่ได้ทำ
งานทุกอย่างท่านไปตลอด
คอมเพรสเซอร์นะครับ
นะครับแต่งานท่านนั้นใครมาบ้าง
เป็นก็คัด